หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยคลังอาหารชุมชนตำบลทากาศ จากสถานการณ์วิกฤตการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชน ที่จะต้องปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตแบบใหม่ ที่ต้องหันมาช่วยเหลือเกื้อกูลและพึ่งพาตนเอง เพื่อลดการแพร่ระบาด รวมถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของชุมชนในระยะยาว โดยเริ่มจากหนึ่งครัวเรือนสามารถดูแลได้หนึ่งหมู่บ้าน อำเภอแม่ทา ได้สนับสนุนให้ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทากาศ เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการทำงาน สร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน สร้างความสามัคคีของคนในชุมชน เป็นแกนหลักในการบริหารจัดการชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ภายใต้หัวข้อ หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยคลังอาหารชุมชนตำบลทากาศ ตำบลทากาศ มีจำนวน สิบหก หมู่บ้าน สองพันสามร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน ประชากรจำนวน หกพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทากาศ จำนวน สิบห้า คน เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน โดยมีทีมสนับสนุนจากทุกภาคส่วน คณะทำงานขับเคลื่อนผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทากาศ เห็นชอบให้หมู่บ้านดอยแช่ หมู่ที่สาม เป็นชุมชนต้นแบบในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีหมู่บ้านใกล้เคียงเข้าร่วมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในพื้นที่คลังอาหารชุมชนตำบลทากาศ อีกจำนวน สี่ หมู่บ้าน และขยายผลไปทุกหมู่บ้านในตำบล เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ภายในชุมชนบ้านดอยแช่ มีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว ครบทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านดอยแช่ ได้บริหารจัดการสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการขยะครบทุกครัวเรือน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนที่อยู่จริง ในด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ด้วยการปฏิบัติศาสนกิจ ชาวบ้านดอยแช่ นับถือศาสนาพุทธทุกครัวเรือน บ้านดอยแช่ มีการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ด้วยการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในรูปแบบต่างๆ ครบ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจัดให้มี อสม.บริการตรวจสุขภาพผู้สูงวัยและประชาชนทุกเดือน ณ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านดอยแช่ ส่งเสริมการรำกระบอง การปั่นจักรยาน รวมทั้งร่วมกันรักษาความสะอาดให้ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทากาศ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยผู้นำทำก่อนและนำไปขยายผล เกิดผลสำเร็จดังนี้ ขยายผลการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวของหมู่บ้าน จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน ณ แปลงรวมปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านดอยแช่ หมู่ที่สาม ในพื้นที่หนึ่งไร่ เพื่อใช้เป็นคลังอาหารของชุมชนบนทากาศ ด้วยการเอามื้อสามัคคีของคณะทำงานขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหารตำบลทากาศ จัดให้มีตลาดนัด ผักปลอดสาร อาหารปลอดภัยในตำบล สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ทุกวันศุกร์ ณ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านดอยแช่ ตลาดชุมชนบ้านหมื่นข้าว หมู่ที่สี่ ตลาดชุมชนบ้านทากาศ หมู่ที่หก เป็นต้น สนับสนุนให้มีกองทุนพันธุ์พืช เพื่อสร้างความยั่งยืนในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีสร้างจุดขยายต้นกล้าพันธุ์ผักสวนครัว จำหน่ายให้กับครัวเรือนในตำบลทากาศในราคาต้นทุน เพื่อให้มีกล้าพันธุ์ผักในราคาถูกกว่าท้องตลาด ผลที่เกิดจากการดำเนินงานของผู้นำการเปลี่ยนแปลง และคณะทำงานขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหารตำบลทากาศ ได้ขยายผลจากหนึ่งตำบลต้นแบบสู่ทุกภาคส่วนของอำเภอแม่ทา แปลงผักรวมสร้างความมั่นคงทางอาหารวัดดอยแช่
เช่น
เทศบาลทากาศ วัดศพเมย หมู่ที่สอง ตำบลทาขุมเงิน ที่ว่างสร้างอาหาร ณ ที่ว่าการอำเภอแม่ทา โรงพยาบาลแม่ทา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง รวมทั้งในโรงเรียนต่างๆ อีกทั้งได้ขยายผลสู่ระดับจังหวัด ด้วยการบูรณาการความร่วมกับแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามแนวทาง ลำพูนโกกรีน ที่ว่างสร้างอาหารชุมชน พัฒนาการของบ้านดอยแช่ ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีผลการดำเนินงาน ดังนี้ มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคครบทุกครัวเรือน โดยใช้ที่ว่างทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน ปลูกพืชผักสวนครัว เช่น ผักกาดชนิดต่างๆ ผักบุ้ง ขึ้นช่าย ผักหวานป่า ผักชะอม ผักชี และไม้ผลต่างๆ มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพในการปลูกพืชผักสวนครัวครบทุกครัวเรือน โดยมีกลุ่มปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพให้บริการแก่สมาชิกในหมู่บ้านและผู้สนใจ และสามารถทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ และสารไล่แมลงด้วยสมุนไพรใช้เองได้ทุกครัวเรือน มีการรวมกลุ่มถนอมอาหารจากพืชผักสวนครัวในชุมชน เพิ่มจากกลุ่มทำแหนม เป็นกลุ่มแปรรูปพืชผักสวนครัว บ้านดอยแช่ มีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ มีถังขยะเปียกครบทุกครัวเรือน มีการคัดแยกขยะ การแปรรูปขยะไปใช้ประโยชน์ เช่น การทำเฟอร์นิเจอร์จากยางรถยนต์ เก้าอี้กระป๋องกาแฟ มีข้อตกลงเป็นกติการ่วมกันของหมู่บ้าน และมีจุดเรียนรู้การบริหารจัดการขยะ ณ คลังอาหารชุมชนของหมู่บ้าน บ้านดอยแช่ ได้ใช้ประโยชน์จากที่ว่างในชุมชน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล และโรงเพาะเห็ด เป็นคลังอาหารของชุมชน และถนนในหมู่บ้าน สามารถเป็นถนนไม้ผลกินได้ แบ่งปันเกื้อกูลกัน เลี้ยงดูคนในชุมชน ตำบล และอำเภอ มีอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ที่เป็นแกนนำในการสนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชน เกิดผลให้บ้านน่าอยู่ ชุมชนน่าเยือน บ้านเรือนเป็นระเบียบ กิจกรรมผู้นำต้องทำก่อน ทำเป็นตัวอย่างให้คนในชุมชนเห็น ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทากาศจำนวน สิบห้า คน ใช้พื้นที่ว่างปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภค เหลือก็นำไปแบ่งปัน คนในชุมชนเห็นประโยชน์จึงได้ปฏิบัติตาม กิจกรรมทำเป็นบ้าน สานเป็นกลุ่ม เป็นผู้ริเริ่มและสนับสนุนให้เกิดคลังอาหารชุมชนตำบลทากาศ ณ บ้านดอยแช่ หมู่ที่สาม เกิดกลุ่มผักปลอดสาร อาหารปลอดภัย ในพื้นที่หนึ่งไร่ โดยมีหมู่บ้านใกล้เคียงเข้าร่วมจำนวน สี่ หมู่บ้าน เพื่อใช้เป็นคลังอาหารของชุมชนตำบลทากาศ ด้วยการเอามื้อสามัคคีของผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทากาศและชุมชน กิจกรรมชุมชนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีสร้างชุมชนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการทำปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์ เศษใบไม้ และขยะในเสวียนในที่สาธารณะของหมู่บ้าน ได้ปุ๋ยหมักแจกจ่ายให้กับคนในชุมชน นำไปใช้บำรุงพืชผักสวนครัว และเป็นแบบอย่างให้คนในชุมชนไปทำในพื้นที่ของตนเอง สนับสนุนการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นต้น นวัตกรรมด้านสร้างความมั่นคงทางอาหาร เกิดกองทุนพันธุ์พืชสร้างความมั่นคงทางอาหารตำบลทากาศ นวัตกรรมสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน การจัดสุขลักษณะในบ้าน ด้วยกิจกรรม หลังบ้านน่าดู ในบ้านน่าอยู่ หน้าบ้านน่ามอง การแปรรูปขยะเป็นของใช้ เช่น กระเป๋าจากซองกาแฟ ป้ายบอกทางจากยางรถยนต์ และจากโต๊ะพับที่ไม่ใช้แล้ว กระถางปลูกพืชผักสวนครัวจากยางรถยนต์ มีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดคุ้มค่าได้ประโยชน์ทั้งชุมชน เช่น ใช้แผงโซลาร์เซลล์แทนการใช้ไฟฟ้าในระบบประปาหมู่บ้าน ส่งผลให้หมู่บ้านไม่ต้องมีภาระในการจ่ายค่าไฟฟ้า นวัตกรรมด้านกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ที่เกิดประโยชน์กับคนทั้งตำบล โดยเริ่มจากวัฒนธรรมการปลูกผักประจำครัวเรือน สู่นวัตกรรมคลังอาหารชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของคนทั้งตำบล อีกทั้งยังมีส่วนร่วมตามหลักบวร ภายใต้หัวข้อ ปิดหมู่บ้านสามเดือนเราอยู่ได้ วัดมีแปลงผักปลอดสาร อาหารปลอดภัย ต้านภัยโควิด เพื่อช่วยเหลือชุมชน โรงเรียนมีแปลงผักสาธิต ปลูกฝังหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง แก่เยาวชน ต้นกล้าของแผ่นดิน ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทากาศ มีบทบาทในการกระตุ้นการรับรู้ และมีส่วนร่วมผ่านโซเชียลมีเดียหลากหลายช่องทาง เช่น ไลน์ YouTube Facebook โดยสามารถผลิตและใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ การสร้างความมั่นคงทางอาหารได้ด้วยตนเอง
ด้วยพลังความร่วมมือของผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทากาศ มีความเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์วิกฤตอีกกี่ครั้ง พวกเราจะอยู่รอดปลอดภัยด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปิดหมู่บ้านสามเดือน พวกเราอยู่ได้ เพราะเรามีคลังอาหารชุมชนตำบลทากาศ
ปิดหมู่บ้านสามเดือนเราอยู่ได้